Vector Fitness สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันที่เครื่อง Cable Machine นะครับผม ครับผม station ต่อไปก็จะเป็น station ที่ชื่อว่าCable Chest Fly นะครับผม อย่างอื่นเลยให้เราเปลี่ยน grip เป็น grip ตัวนี้นะครับเป็น grip เชือกตัวนี้ แล้วเราก็ใส่ grip เข้าไป แล้วปรับ องศาให้เหมาะสมกับเราโอเค จับเชือกสองข้าง แล้ว ดึงออกไป ยืนเท้านำเท้าตามก็ได้นะครับหรือเพื่อนๆถนัดเท้าเสมอกันก็ได้แล้วแต่ แล้ววิธีเดินนะครับวิธีวัดว่ามันได้อกหรือเปล่าถ้าเราเดินไกลไปมันจะสูง ให้เราถอยมานิดนึงให้เคเบิลอยู่ประมาณศอกของเรานะครับ เคเบิลอยู่ประมาณศอกของเรา มุมนี้จะมุมได้อกเลยนะครับโอเคแล้วค่อยๆเปิดศอกออกไป ยืดหน้าอกไว้แล้วบีบเข้ามา1ยืด2หายใจเข้าเปิดออกไปหายใจออกบีบเข้ามา ยืดหายใจเข้าหายใจออกบีบเข้ามา นั่นแหละ หายใจเข้าลึก โอเค ก็เล่นตามจำนวน ครั้งที่เราตั้งไว้หรือโปรแกรมที่เราวางไว้นะครับก็ ลองเอาไปแบบปรับใช้กันดูนะครับผม